ข้อ 26 10ตำรวจเอกแดงใช้เงินซื้อหนังสือไป 200 บาท ถ้า 10ตำรวจเอกแดงนำเงิน 100 ไปซื้อหนังสือเล่มละ 10 นะครับ ส่วนที่เหลืออีก100ไปซื้อหนังสือเล่มละ 5 จงหาว่าหนังสือที่ 10ตำรวจเอกแดงซื้อมาทั้งหมดเฉลี่ยแล้วเล่มละกี่บาทนะครับ อาจจะใช้สูตรเหมือนข้อก่อนหน้าก็ได้ก็คือ x bar sigma ni x bar ส่วน sigma ni นะครับ ดังนั้นตรงนี้น้องก็ต้องรู้ก่อนว่าไอ้100 บาทแรกเนี่ยซื้อหนังสือได้กี่เล่มนะครับ ตรงนี้ได้ 10 เล่ม เฉลี่ยเล่มละเท่าไหร่ครับ เฉลี่ยเล่มละ 10 บาทถูกปะนั่นคือ 10 คูณ 10 นะครับ ต่อมานะครับ100 บาทที่ 2 ซื้อเล่มละ 5 บาทได้กี่เล่มครับ ได้ 20 เล่มถูกไหม100 หาร 5 ได้ 20 เล่มนะครับ ได้ 20 เล่มตกเล่มละ 5 บาทก็เป็น 20 คูณ 5 ส่วนด้วยนะครับจำนวนหนังสือที่ซื้อมาทั้งหมดนั่นคือ 10 บวกกับ 20 ได้ทั้งหมด 30 เล่ม ค่าที่ได้ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คูณกันได้ 100 ตรงนี้ 100 นะครับ ได้ 200 ส่วน 30 0 ตัด 0 6 38 เหลือเศษ 2 6 38 เหลือเศษ 2 6 38 เหลือเศษ 2 ไปเรื่อยๆนะครับ 6.666 6 ซ้ำ โอเคไหม หรือน้องอาจจะปัดเป็นนะครับ ข้อนี้ตอบ 6.67 ก็ได้ 26 จึงตอบข้อ 3